สวัสดีค่ะทุกคน welcome สู่ช่อง B Unit วันนี้อยู่กับบิวนะคะ เราจะมาวาดรูปกัน เรื่องก็คือว่าเราฝึกวาดรูปได้สามรูปเว้ย แล้วเพื่อนเราเลยบอกให้วาดรูปมันให้หน่อย ด้วยความมันหน้ามันหนุกใน skill การวาดรูปของตัวเอง เราก็เลยจัดให้เว้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าความรู้ด้านการวาดรูปและก็การใช้แอปวาดรูปที่เราใช้เนี่ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ละกัน ยังไงก็เอาไว้ดูกันชิวๆนะ เอาล่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็นะคะทุกคนอันดับแรกเราก็วาดวงกลมขึ้นมานะคะ ค่อนข้างที่จะกลมมากอย่างที่เห็นในรูปนะ แล้วก็อ่าตัดโครงหน้า เห็นเขาบอกบนหน้าต้องมีเครื่องหมายบวกๆเพื่อเป็นแกนสมมาตรในวางการวางอวัยวะบนหน้าเครื่องหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็วางๆไปโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้ององศาไหนอะไรยังไงเนาะร่างเสร็จเราก็เลยส่งงานให้เพื่อนดู <laughs> นางน่าจะชอบมากขนาดอารมณ์ story เลยทีเดียว แล้วก็วาดตัวนะคะ ตัดเส้น ลงผิวอะไรเห็นไหม วาดผม ผมเอาไงนะ วาดผมก่อน เป็นการวาดโดยที่ไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าไงลำดับขั้นตอนอยากวาดอะไรวาดอะไรเงี้ย คิดอะไรออกวาดเลยอะไรเงี้ย เออ อย่างที่เห็นได้นะ แล้วก็วาดวาดวาดไปนะคะทุกคน แบบว่า เราจะลำดับขั้นตอนเป็นแบบว่า ค่อยๆทีละอย่าง ชั้นในออกชั้นนอกอะไรอย่างงี้อืม แล้วก็มาหน้าตานะคะ พอประมงประมาณอะไรอย่างงี้เนาะ แบบตอนแรกก็คิดอยู่จะเอาเพื่อนออกมาหน้าตาเป็นไงว่าจะวาดตายังไงหน้าอะไรเงี้ย เพราะแบบก็ยังไม่ได้รู้วิธีการวาดตามากหลายแบบอะไรเงี้ย ก็วาดวาดไปก่อนอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนที่เราจะ present ก็คือการนั่งไขว่ห้างเว้ย เพื่อนเอารูปมาให้วาดเป็นโปสเตอร์ในการนั่งไขว่ห้าง แต่รูปที่เราฝึกวาดได้สามรูปเป็นท่ายืนหมดเลย ซึ่งแค่ท่ายืนก็ยืนไม่ตรงแล้วอะไรเงี้ย แต่แบบรูปเพื่อนนั่งไขว่ห้างก็คือแบบนั่งไขว่ห้างมันวาดยังไง ก็เลยขีดๆไปอย่างนั้นก่อน เพราะยังไงเดี๋ยวก็แบบก็ต้องมีกางเกงมาปิดอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยก็มีกางเกงมาปิดแล้วก็เออเพราะว่าเสร็จก็แบบภูมิใจอยู่นะแบบวาดกางเกงไขว่ห้างออกมาเป็นกางเกงไขว่ห้าง ก็แบบก็เก่งอยู่นะตัวฉันอะไรอย่างงี้ แล้วจากนั้นนะเราก็วาดเก้าอี้ ตอนแรกว่าจะไม่วาดเก้าอี้เว้ย ว่าจะแบบให้เพื่อนมันนั่งลอยๆอย่างนั้นแหละ แต่ก็แบบเออเห็นใจตัวที่เราวาดหน่อยสงสารรูปอะไรเงี้ย ก็แบบว่าวาดเก้าอี้ให้นางนั่งนิดนึง เดี๋ยวนางเหนื่อยนางนั่งเก้าอี้อากาศนานอะไรเงี้ย เออ อ่า ก็เป็นอย่างงี้ เก้าอี้ก็ไม่ค่อยจะแบบสมประกอบเท่าไหร่นะทุกคน ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันเนาะ มันเป็นแค่ prop นะคะ ให้แบบว่าเป็นการเหมือน character เราไม่ได้นั่งกลางอากาศอะไรเงี้ย ชุดของเพื่อนส่วนใหญ่มันจะเป็นสีขาว เราก็เลยแบบกลัวมันเลี่ยน ก็เลยแบบถามเพื่อนว่าอยากได้สีอื่นไหม เพราะแบบถ้าขาวไปหมดเลยมันจะเลี่ยน เพื่อนก็บอกแล้วแต่เราอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวแบบฉันจินตนาการหรือแบบออกแบบเองนะทั้งสีเสื้อสีอะไรเงี้ย พยายามให้มันเข้าใกล้กับความแบบสีจริงมากที่สุดอะไรเงี้ย เห็นป้าเสื้อข้างในเราเลยเอาไปสีเทาไว้ แต่รู้สึกว่ามันไม่ work ถือว่าเก่งนะ พยายามให้มันวาดเหมือนไงทุกคน เออ เขาเรียกว่าอะไร เราถือธีมวาดรูปไม่เหมือนนะ สังเกตได้จากขนาดของตานะคะ ข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากันนะ เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วอวัยวะของเรามันจะไม่เท่ากันนะ อวัยวะที่มาเป็นคู่อะไรเงี้ย ตาเราไม่เท่ากัน หูเราไม่เท่ากัน อะไรเงี้ย มือเราก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราก็เลยวาดตามหลักวิทยาศาสตร์ <laughs> เป็นการวาดตามความเป็นจริงเห็นไหม มีหลักวิทย์แบบคอย support ด้วย อ่า เนี่ยค่ะ ขวามือก็จะเป็นรูป original นะที่เราวาดตามเนาะ นะคะ ตอนนี้เราก็ตกแต่งอะไรอยู่เอ่ย ตกแต่งหน้า ตกแต่งตา เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างที่บอกตอนแรกเราเน้นการวาดรูป ที่ไม่เหมือน ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอยู่ เราเน้นแค่ท่านั่ง ส่วนหน้าตาของ character ที่เราจะวาดก็ไม่ไม่ต้องใส่ใจมาก แค่มีหูตาจมูกปากพอให้รู้เป็นคนนะคะ ตอนนี้วาดปากเนาะ แต่เราภูมิใจมากเลยกับการนั่ง pose ท่าเห็นไหม รูปเพื่อนเราเนี่ยเราก็แบบว่าขออนุญาตแล้วนะก่อนที่จะนำออกมาออกมาใช้ในคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็กำลังมาไล่เก็บสีผิวนะ เส้นขอบผิวนะ ค่อยๆไล่ๆเก็บไปเนาะ เห็นไหมที่บอกว่าตอนแรกเสื้อข้างในเป็นสีเทาแล้วรู้สึกไม่ work มันแบบเด่นเกินไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยแบบใส่เงาแบบปลอมๆอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็น detail กางเกง ถามเพื่อนอยากได้ลายกางเกงปะอะไรเงี้ย เพื่อนบอกแล้วแต่เราเลย เพราะว่าแค่วาดให้นางก็ดีใจแล้วนะคะ ก็วาดวาดไปก็คิดว่าเอ๊ะจะเอากางเกงแบบไหนดีนะอะไรเงี้ย เกงยีนอะไรเงี้ย อืม ก็ท้าทายอยู่ สีก็ไม่ได้มีความใกล้เคียงมาเป็นสีที่เราแบบเราอยากได้ แล้วก็ถ้าแบบจะไว้อย่างเงี้ยมันก็จะดูโล่งๆไปก็เลยเอ้ยไปหา brush อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบทำให้กางเกงมันดูมีความแบบมิติ เห็นไหมใส่เงาแบบปลอมๆ เป็นเงาแบบไม่มีตรรกะไม่มีทฤษฎี <laughs> ความรู้เกี่ยวกับการใส่เงาใส่เสื้อข้างในไปเห็นไหมอ่าแล้วก็แต่งหน้านะคะ ตอนนี้เราก็แบบอยากให้เพื่อนหน้าตาไงแต่งเลยอะไรอย่างงี้นะ เราแบบว่าเน้นวาดรูปชิวๆอะไรเงี้ยสไตล์เราทุกคน อ่า เป็นการวาดรูปโดยที่ไม่มีความรู้ด้านการวาดรูปนะคะ เพราะเพิ่งวาดได้สามรูปนะ ต่อไปก็เป็นสีตานะคะ ถามเพื่อนว่าตาสีดำมันธรรมดาไปอะเอาตาสีแดงไหมเพื่อนก็แบบใจเย็นนะอะไรเงี้ย ไม่อยากจะเด่นเกินไปอะไรเงี้ย เอาเป็นตาธรรมชาติก็ได้ก็เลยเลือกสีน้ำตาลเข้มให้เพื่อนนะคะ เราไม่มีแบบความรู้ด้านการวาดตานะคุณถ้าเห็นนะเห็นปะแล้วก็เปิด YouTube ดูแหละ แล้วก็แบบขีดๆเอา แต่ก็ไม่เหมือนอย่างที่เขาสอนวาดหรอก แล้วก็ใส่เงาตานิดหน่อยให้มันดูเหมือนมีอะไร แต่จริงไม่มีอะไรเนาะ แล้วเรื่องลายไอ้นี่เว้ยลายน้ำเราไม่รู้ว่ามันต้องใหญ่ขนาดไหน <laughs> เราก็เลยแบบใส่ใหญ่เลย นี่ แล้วก็วาดหน้ากากห้อยที่คอ หลังจากวาดเสร็จเนาะรอบนี้เราก็ไม่แกล้งนางแล้ว เราเอา final ผลงานให้นางดู แต่ react นางน้อยกว่าที่คิดนะ ก็ไม่ได้ว่านางหรอกเพราะว่านางเครียดเรื่องผลโควิด แต่สุดท้ายนางก็ไม่ติดนะ ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะ ต่อไปอยากให้บิวฝึกวาดรูปอะไรนะคะ ก็สามารถ comment บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย